โอ้เราจะมารีวิวเกม Battlefield อะกับคุณ Faluk00 นะ ไอ้เหี้ยแสงเลเซอร์มึงอะแทงตากู
<laughs> นี่คือชีวิตประจำวันของ
นี่ฮะ
sniper
นางสอยอะ
หาหัวก็สอย
เฮ้ยเหี้ยเสียวตกว่ะเฮ้ยตกปะวะ
เฮ้ยถ้าเกิดไม่โง่พอ
แม่งแบบนี้ไม่เคยเล่นไง
แบบนี้พี่เล่นมานานแล้วน้อง
แล้ว ไหนดูเวลเนี่ย มึงไม่เล่นเลยอะเกลียดเล่น นั่งเล่นเกมสกายริมอยู่ เล่นธนูปักที่ขา
เอ้ยเชี่ย ฐานโดนยึด
เห็นละ แต่หาตัวการไม่เจอว่ะ
นั่นไงรถถัง
ไม่หาคนรถถังรู้สึกจะพังไปแล้วอ่ะ
นั่นรถถังยังเล่นสบายใจเฉิบอยู่เลย
อ้าวใช่เหรอแสดงว่ารถถังเราเลยอย่างเงี้ย
ถูก
รถถังเรานี่หว่าแม่ง มันยิงลำบากอยู่เงี้ยเราต้องนั่ง
แต่เวลาเร่งกว่าเร่งสบาย
ลำรวย อ๋อมีขาตั้งนะ เฮ้ย
นั่น
ฉันจะช่วยส่งเกาะแกเอง ลงไปซะ ดันตูด
อยู่ไหนวะ
อยู่หลังไง
อิช
เฮ้ย ระวังมันขึ้นมาข้างบนด้วยนะเว้ยดูด้วย
แล้วผักอย่าผลักอ่ะ
โอ้โหคนเล่นน้อยน้อย ด่านนี้
อีกน้อย
เฮ้ย
น้อยยิ่งดี
นู่นรถถังอยู่นู่นเอา sniper ยิงรถถังเนี่ย
ยิง2 ปียังไม่ก็ยังไม่พัง
โอ้โห จะเอาเลเซอร์มาไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็รู้หมด
เฮ้ยหนุกดี
ไม่เอาหน้าปืนเก็บเสียงไว้
เพิ่งได้ปืนนี้ใหม่ๆ
ปืนอะไร
SV 98
สู้กับปืนนี้ จะได้นานแล้วแต่ยังไม่ใช้ ไม่ใช้อะมันยิงก็ต้องชักอะ
ถูก
มันลำบากนะเวลาการใช้อะ
แต่อันนี้มันซูมไกลไกลนะ
ซูมไกล ซูม12 เท่าอ่ะเฮ้ยนั่งไงวะ
แปด X
ก็นั่งอยู่นี่หว่า
ก็ยังไม่ได้สอยใครสักคนเลย
ว่างเปล่า อุ้ยเชี่ย โอ้ย
คนเล็กน้อยก็เงี้ย
เมื่อยว่ะ โอ้กระโดดลงไปข้างล่างเนี่ยเล่นกันไหม เฮ้ยชิต
อ่ะโย
อะไร
ดูปืนดูปืน
เฮ้ยเชี่ย
ถือนี้ปุ๊บ
ตา ก็มีเอาดิหันหน้ามาดิ เอาเชี่ยนี่แม่งบ้ามึงล็อกเหรอ
เฮ้ยซอกกลาวเว้ย
ปะ เดี๋ยวคุ้มกันให้
ไม่ได้อินดี้หรือล็อกแต่ซอกกลาว
เดี๋ยวคุ้มกันให้ เหมือนใน Modern Warfare เลยเว้ยเฮ้ยมีคุ้มกัน
ไม่ได้อินดี้หรือล็อกแต่ซอกกลาวเข้าใจป่ะ
ไอ้เหี้ยโจรโจรไอ้สัตว์โจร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 เหรอโจรเหรอโจรเหรอ
มึงยิงกูใช่ไหม
เฮ้ยทีมคิวเปล่า โอ้ยพุ่งรถถังมาแล้วเว้ยข้างๆอ่ะ
ไหน
ตกใจตกใจหล่นหล่น หนี แม่งเกรียนเว้ยเกรียน เกรียนยิงเกรียน เกรียนยิงเกรียน ไอ้เหี้ย
นี่ถ้าเกิดไม่ใช่ทีมเดียวกันคือ headshot นะ
ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเซิร์ฟนี้มันเปิดทีมคิวเหรอ
ไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ยขับรถมานี่ไปด้วย
อะ
มานี่ไปด้วยไปด้วย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอาอีเหี้ย
ตายเหรอ
เออ ลืมกดแม่เล่นนานกูลืมหมดแล้ว
อู้ศพ
เฮ้ยมารับฐานอี
ศพ จอยทีมดิ
เออนึงไม่เล่นนานแม่งลืมหมดเลย อยู่บาโว่ก็จอยไม่ได้ว่ะ
จอยดีไปเรื่อยๆมันมีให้คลิกแล้วจอย
มึงล็อกอ่ะมึงล็อกหาพ่อเหรอ
เอ้ยกู ตอกลาว
มึงทีมมึงล็อกอ่ะกูเห็นเป็นลูกกุญแจลูกกุญแจอ่ะ
อ๋องั้นก็เดี๋ยวย้ายทีม
กูอยู่ ไม่เอา
แชปปิ้ง
อยู่เอ็กโคเดี๋ยว
ชาลีแชปปิ้ง
อยู่เอ็กโค
ตอนนี้อยู่ฐานบี
อยู่แผนบีอะไปหา มาโอ้โห ฐานบีอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
ตัว นั่นเห็นเองอะ
รถถังใครวะ ไอ้ฟุกรถถังดีกว่าหนุกกว่าเยอะ ถัง
แหวนหน่อยแหวน
เออรถใครวะ อ้าวไอ้เชี่ยมึงขึ้นมายังเนี่ยอยู่ไหนอะ
อันนี้ขึ้น
อยู่ไหนอะ
ขับรถเล่น
อยู่ไหนวะ เฮ้ยไปด้วย
อย่า
ใช่
ฐานที่เหมือนจะโดน
เฮ้ยนั่นอะไร ไอ้เหี้ยใครชนกูวะ รถถังข้างหน้า ไม่ใช่มั้ง
<laughs>
อะไร
มันกำลังมาด้าน
อ๋อไอ้เหี้ยกูเมานึกว่ารถถัง
ฐานใช่ปะ
สัตว์สองกู ไม่ได้แต้มเลย
ได้แล้วน้อง ใครตามหลังวะ
น่าชอบจอ จอจอ จอจอ ซอสถึงแล้ววะโอ้ติดแค่เนี้ย เฮ้ยฟุกคนมันอยู่ไหนหมดวะ
ไปเที่ยว
หาไม่เจอสักตัว ไอ้ฟุกฐานเอฐานเอฐานเอ
ไปเที่ยว
ฐานเอฐานเอ
มันนั่งขับรถถังเล่นกัน
ไอ้ฟุกฐานเอเว้ย
ไปอยู่เนี่ย
อยู่300เมตร ไปถึงพวกมันแล้ว ด่วนด่วนฐานเอด่วน
ลองท็อปดาวนะ
เฮ้ยอะไร เห็นปะวะ เชี่ยเมา
รถถังบินได้
มันหายไปไหนวะ ไอ้พวกฐานบี
เออปล่อยไปจะเอาแต้ม
กัวจองเอ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเกียร์เหรอ เดี๋ยววะเฮ้ยพวกฮอเว้ย ได้แล้ว200แต้ม อ้าวเฮ้ยได้แต้มออกไม่ขึ้นออกปิง เฮ้ยกูไม่มีปิงอ่ะ
เหมือนกันแหละ
ไปเลยเลย สหรัฐอเมริกา เฮ้ยฟุกโดนยิงอ่ะ ไอ้เหี้ยก็พวกเรานี่หว่ายิงกับพ่อเหรอ เกียร์เหรอเกียร์เหรอ อะไร โอ้โหข้างบนเนี่ยแม่งบ่นแล้ววะ Fuck me man
แม่งว่าง
Oof I left first
แม่งว่าง
แล้ว บนนะมันพิมพ์อ่ะ Fuck me man เฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงไหนวะ อ๋อไอฮอเฮีย ไอฮอเฮ้ยฟุกฐานเอ อ๋อนี่เหรอ
อีเว้ย
เอยิงเอโดนฮออ่ะกูโดนเอ้ายิงได้เลย200แต้ม
เป็นของก
ฐานอีด่วนฐานอี
ู
เฮ้ยเราก็เลยเล่นกูแล้ว
ไม่ถ้าเกิดรถถัง สเปซบาร์นี่ได้นี่เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้รถถังกูเล่นแล้วเราไปเอาฐานอี สัตว์แต้ม
ค้าง
แต้มกูแต้มกู
ค้าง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 
ลบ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  ลบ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  ขึ้นไม่ได้ช่างแม่งมันกลัวแต้ม
กูค้าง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 
ไอ้สัส มอบมอบมอบ
ค้างว่ะอยู่
อ๋อค้างไง ค้างได้ไงอ่ะ
ค้าง หลุด
เอา เชี่ย
แล้วก่อน
กูโดนตุ๋ย ตายเลยฮะมองไม่เห็นแม่ง เอาจะหลุดทำไมตอนนี้
เดี๋ยวเข้าไปใหม่
มาใหม่มาใหม่เร็วๆจะจบอยู่แล้ว ฐานไหนวะ
ตอนนี้คนในเซิร์ฟมีอยู่20คน
เวน ฐาน G
ต่อไปเป็นด่านสไตทูคาคาร์
อยู่ hotel อ่ะ
ต่อไปเป็นด่านสไตทูคาคาร์
เออโอเค
ก็ยังดีดีกว่า
<coughs> ฐาน F โดน สัตว์ มาถ่ายต่อ แม่กูกากสัตว์ โอ้ยเชี่ยกว่าตาย มัน sniper ปะเนี่ย
พรุ่งนี้ใครมาใครไปบ้างวะ
เฮ้ย อะไรวะ โอ้ยโดนไวเปอร์ยิงว่ะ
อยู่พรุ่งนี้ใครไปบ้าง
พรุ่งนี้เหรอมีเจ๊มีป๋ามีมิ้นแล้วก็มีเขาอ่ะ อ่าฮะไปกันหลั่นล้า
แค่นี้
โอ้หลั่นล้า
โอ้ยเดี๋ยวต้องมานั่งปั่นกีตาร์อีก
เออก็เอาไปทำด้วยปะ เฮ้ยเชี่ยว่ายน้ำ
เออ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้ว่ายน้ำ อะไรฟุก โอ้ยเชี่ย แม่กูว่ายน้ำโดนไวเปอร์ยิง ห้องตาย
หลังจากหลุดออกไป สวิตช์ทีม
เฮ้ยมาอยู่อายุด่วน
สวิตช์ไม่ได้
ชีวิตไม่ได้เหรอ เจริญ
เออ เราเอาโมสวิตช์อะไรเนี่ยยังไม่เคยสวิตช์เลยเฮีย
เฮ้ยสัตว์
ลาก่อนอยู่
อ๋อ มาฆ่ากันเองอะ เมื่อกี้กูเห็นอยู่ว่าแวบ
ขับเจ็ตอำลา
ไหนวะ
ไอ้แหลกตกน้ำ
ตาลายปะวะ
ทำไมทีม US ไม่มีแต่ไก่วะ ไก่ประเภทอะไรวะ
จบแล้วเสียงเพลงขึ้นละ
ถูก
มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบ
สวิตช์ทีม สวิตช์ไม่ได้
ๆเฮ้ยเชี่ยแมว
แมว
แมวแมว
แมว
แมวแมวมาเล่น
แมว
ผ้าเช็ดตัว ไอ้
แมว
แมวห้อง เอาโว้ยลุย
ฐานดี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 
มาถามจีน่ะเฮ้ยมันอยู่คนเดียวอ่ะ มันเหลืออยู่คนเดียวใครจะได้เก็บจ๊ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไว
ใครวะ ไม่ใช่เว้ยพวกเรานี่หว่า หาจีน จบ จบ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 
จบจบจบ อะไรวะ
ไอ้ฟุกสวิตทีมด่วน
โอ้
อัพไม่อัพอัพไม่อัพ กูไม่อัพอยู่แล้วล่ะ
200 เองเข้ามาเอาแต้ม เอ้ยอยู่ลองใช้ solar flame ดิโซฟลามอะไรไม่รู้อะ
ว่า อ๋อฮะ
มันใช้ยังไงวะ
โซล่าฮะ โซล่าเฟรม
โซเฟลม
มันเป็นยังไง
ไอเหมือนกล้องอะ
ยังไงอะ
ปลดล็อกหลังจากได้ชนะใหม่
เหมือนกล้องอะไรยังไงวะนึงเดี๋ยวขอลองเข้าก่อนเฮ้ยฟุกเองอยู่ทีมเราละ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ
โอบอท
ถ่ายอยู่วะเนี่ย เวนไม่ถ่ายเลย
อย่าง ตอนนี้หยุดแล้ว
มาถ่ายใหม่เดี๋ยวมาเพิ่มเป็นรายการที่ชอบด้วยถ่ายอยู่
ไก่วิ่งผ่านไก่ไก่ไก่
สไตล์แอดคาคาร์ด
ด่านนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ พวก ทางอากาศหรอก
เฟรปเปอร์โหดว่าต้องดันเนี้ย
อ๋ออยู่เองคนเริ่มพูดเลย
เอา อะไรนะก็ถ่ายอยู่ ฉีด เฮ้ยเอ็งอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยวยังไม่ได้สวิตช์ทีมเลยวะ
ไอเวนเฮ้ยเอ็งอยู่ RU US ไหมหรอ
อยู่อายู
ไอ้มึงเนี่ย มึงอยู่ US ดูดีๆมึงอยู่ US โอ้ยฟวย
อ้าว US เฮ้ยแล้วมันไปเกาะอะไรบนรถถังวะ
เฮ้ยมาเดลต้ามาเดลต้าเดลต้าเดลต้า
เออเดี๋ยวรอตายก่อน
อยู่เอ้า มึงจะเข้ารีบเข้าขับพ่อมึงเหรอ SV เดี๋ยวโซล่าเหรอโซล่าโซล่า โซล่าเปล่า อ๋อโฟแลมเหรอ
เออ
จำไม่ได้มันคือ
มันใช้ยังไงวะ
มันเอาไว้ จำไม่ได้อะเอาไว้ส่องพวกรถถังพวกเนี้ยน่าจะ
ไก่ไปไหนแล้ววะ ใช้
ใช้ไหมอะ ไม่ใช้ใช้ MAV
เชี่ยจะตายอยู่แล้ว
มาอยู่เดลต้าจ้ะ เอออยู่เดลต้า
ตายแล้ว
ไม่ค่อยอยากได้ US เลยปืนมันเน่า
เหรอ
ไม่ใช่ก็ไม่ค่อยเล่น
จริงเหรอ
US นะมันเลยไม่ได้อัปเกรด
ไอโยเดี๋ยวเราไปเล่นคออฟกัน
เออฮะโอเคโอเคพอ
เดี๋ยวไปเคลียร์ฮาร์ดดิสก์ก่อน
จัดไปหนัก
เนี่ย เฮ้ยเจอเหยื่อเจอเหยื่อต้องเอามีด
ๆเหยื่อบ้าอะไรกู มึงทีมกูจะตบเลยเฮ้ยมา นั่งตุ๋ยตรงนี้ดีกว่า
เองมีคนช่วยส่องแล้วกัน
ไหนอะ
เองมีคนช่วยส่อง
โอเค ไปวิ่งไป เดี๋ยวคุ้มกันให้
ไปแบบคอดิวตี้อ่ะ
นี่อยู่อะไรเนี่ย
เอาโยเดี๋ยวส่งคลิปมาให้ด้วยนะ
เออได้ ไม่ใช่ไม่โหลดจาก IDM นะจ๊ะ
เฮ้ยรถถังเชี่ย
แล้วก็เดี๋ยวอัพโหลดลง YouTube อ่ะ
ว้าวเออเออ
เฮ้ยเชื่อระวังรถถัง
รีบอัพล่ะ
ตรงนี้ไม่มี
สายอะไรกูสายอะไร
ระวังระวังระวัง ระวังระวัง เอาอีก
เฮ้ยไอ้เชี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันโผล่มาละ
หาไม่เจอว่ะ
มันอยู่ใน จุดอับ
ระวังระวังระวัง จุดอับดูไม่ได้อะ ใครทักมาเฮ้ยเชี่ยหัวหัวหัว ใครทักมาไอ้เชี่ยยุงเอ้ยเฮ้ย ระวังระวังเจอ ข้างบนเชี่ยเอ้ยยุงกัดไอ้สัตว์ยิงไม่ได้ยุงมันกัด
มันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
<laughs>
วางอะไรไว้อะ
อ่านเห็นเหยื่อ เห็นเหยื่อ
ไปนึงวางที่สปอนก่อน
เหยื่ออยู่ไหนวะ
โอเควางจุดสปอนแล้ว แม่ยุงกัดไอ้สัตว์เกลียดยุง ระวังนะระวังตรงนั้นอ่ะบอกว่าระวัง
เชี่ย เอ้ยฆ่าได้หนึ่งตายหนึ่งเลย
เชี่ยยุงกัดไอ้สัตว์ ไม่เกลียดยุง
ตบยุงเลย
เฮ้ยเจออันหนึ่งนั่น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 นะ
บัลลบัลลีบิลา
นั่นนั่นเนอะไอ้เหี้ยพลาดไอ้สัตว์ เหี้ยปล่อยแม่งงงกันทีนึง
<laughs>
บายเหี้ยถอยหลังกับพ่อมึง
ไอ้ยูช่วยสอยหน่อย
วิ่งสาย sniper อยู่ ไอ้เหี้ยกูโคตรเลยไม่เล่นนานแม่งโคตรกากเลยตอนเนี้ย
กาก
ว่าไปเลยไม่เล่นนานนะ ไอสัตว์ลมแรงเหี้ย โอ้ยกูหนักใจ sniper ละ
อ่ะ
ชักจะเซ็งแล้วนะ ตายแล้วเอ้ยยิงได้ยิงแล้วหนึ่ง
อยู่ไหนวะ เอา เอา เป็นศพ
ระวังระวัง
อะ
ระวัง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  อยู่ข้างหลังรถถังเอาไว้อะเออเจอหนึ่ง ไปไหนวะ เชยคันชิบหายเลย ไอ้เหี้ยกูมันกาก กูมันสไนกาก กอก เย็นมาได้แล้ว แม่งยิงกว่าจะได้ซูมให้ไกลเลย ดูงี้เอา SP มาดีกว่า ด่านนี้แม่งกว้างชิบเป่งเลย เจอระวังตึก เชี่ยไม่ทัน ไอ้ฟุ้งระวังรถถังนะเว้ย
โอ้โหจะเกิดบนรถถัง ไม่ต้องระวังอ่ะกำลังวิ่งไปอยู่เนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
ฟุ้งอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังอ่ะ
ฟุ้งตรงรถถังอะระวัง
มีปืนเอาไว้ทำไมวะ
เอาไว้ขู่อะเฮ้ยกูมีปืนนะเว้ยอย่ายิงกู แม่งยิงหมดแล้ว
ทางเหนือวะ
เมื่อก่อนเคยเก่ง sniper จนกระทั่งธนูปักที่หัวเข่า
ติดสกายริม
เครดิตสกายริม
ไม่ต้องออกจนกระทั่งติดสกาย
แหลกแล้ว มา sniper ยิงไม่เอา เชี่ยเอ้ย ยิงไกลไปยิงช้าอุ้ยเหี้ย ไอ้ฟุ้งรถถังมาระวัง เฮ้ยเน็ตไปแล้ววะ
อยู่ไหนอ่ะ
เชี่ยแม่งรู้จุดกูป่ะเนี่ย
วันเน็ตทีโอทีกา
เหมือนแม่งยิงถูกเลยอะ
บางคนมีโปร บางคนมันใช้โปร
ใช่เหรอ
ตายเลย เออจริงมีมันมีบางคนมีโปร
แม่งมีโป้อ่ะเนี่ย เกียร์จริงๆตั้งแต่ Dead Space 2อะ กูซื้อแผ่นแท้มาเล่นๆอยู่แม่งบินได้เฉยเลยค่ะ
มา
multiplayer เนี่ย
<laughs>
มันบินเล่นเลยไอ้เหี้ย
บินยังไงวะ
บินแล้วกูยิงไม่ได้เนี่ยนะ แม่ง 5 รุม
นี่มันบินยังไงวะ
10 แม่งไม่ตายคิดดู
เอาปืนใหญ่ไปกินไป
อุ้ยเชี่ย เฮ้ยมันรู้จุดกูแล้ว
นี่ชิน ตายเลย
ถอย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 
เหมือนตานี้ยูเอสเป็นไก่ว่ะ
มา
เฮ้ยหรือว่าอยู่ทีมไก่วะ
เราอยู่ทีมไก่เลย
โอ้โหต้องติดคำสาปไก่เนี่ย
โอ้โหเลเซอร์มาอย่างไกลเลยสัตว์ โดนด้วยโดนด้วยโอ้โหโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว มึงมาเกิดทำไม กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ทำไม
โดนแล้ว มันรู้จุดแล้วรู้จุดซุ่มกูแล้ว เฮ้ยรถถังมา เป็นตัว เอ้าตายได้ไงอะ
อยู่ไหนวะไอ้เชี่ย
เอ้า สะดุดหินเหรอ
สะดุดคุณ
ระวังระวัง เอาไอ้เชี่ย โอ้ยเชี่ยเชี่ย กูว่าตายว่ะกูสะดุดหินใช่ไหม
ไม่รู้อะ สะดุดหินเป็นกันวะ
โอ้โห <laughs> เห็นแม่งเดินเดินอยู่แม่งสะดุดหินตายใช่ไหมมึง เอ้าจุดสปอนกูยังไม่ตายเลย ไอ้ ยังไม่พังไงพัง
ไม่พังเว้ย อ้าวไหนมันเกิดแถวนี้วะ ไหนวะก้อนหินอยู่ไหนวะเอาเฮีย
เอ้ยเฮีย
เชื่อ
แม่ออมนี่
เฮ้ยรีบๆจบดีกว่าจะไปถ่าย
เอ้ ย
co-op กันแล้ว
เชี่ยแม่งอะไร
อุตส่าห์เล่นจนเกือบจะจบ co-op ใช่ป่ะโย จนอุตส่าห์เล่นจนเกือบจะจบ co-op ใช่ป่ะด่านแรก
ใช่เหรอ
ดันอยู่ ดันอยู่ทีมเดียวกับไก่
เจริญครับ
เล่นกับไก่ ไก่พาตาย
ไก่เทพอะไก่เทพ ไก่ย่างวิเชียรบุรี เอ้ยรถถังกูมาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน
โอ้โห อุ้ยเฮีย โดนแรงโดนแรง ยิงหมอก เอ้าเฮียอะไร เอ้ย ไอ้เหี้ย
มันเล็งมาแต่ไกลเลย
โอ้ยเหี้ยยิงเหรอ
บ๊ายบายโย
แม่ โอ้ยเมื่อกี้คนอยู่กูแม่งออกเลย
กูเอง แช่ติดต้นไม้
ตายแล้วหนึ่ง
ต้นไม้พาตายได้
โอ้ยเชี่ย
เอาไอ้ศพไปไหนวะ
ถอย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 
มันแหลกงี้วะ
เลเซอร์อยู่ข้างหน้า
เข้าสายอะไรดีวะ
เชี่ยวางไม่ได้ โอ
อ้ยู่ไหนมันอยู่ไหน
ย โอ้โอ้โอ้ มันนึงขอปรับก่อน
นี่ทีมไก่มันยึ
เนี่ยใครก็โดนเลงเหรอเนี่ย
ดเชี่ยอะไรไม่ได้เลย
เอ้ยแม่งมีเครื่องเลงว่ะเฮีย
เฮ้ยอยู่
เรื่องรอ
จบเกมดีกว่า
มัน
เฮ้ยมันแหลกของจริงเว้ย
มีเครื่องเลงว่ะ เชี่ยนี่ น่ะ
มันแหลกจริงอะโย
ใจนึกว่าใครฟุกอย่าบังอย่าบัง บังอย่าบังอย่าบัง
ผี มันคอยหลัง
มันต้องจะยิงเครื่องเลเซอร์มาก่อน ไอ้เชี่ยบังติดข้างหน้า
เฮ้ยกูหลบไปแล้ว
อุ้ยเชี่ยโดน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  เชี่ยทำอะไรวะ
นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว เหมือนจะเห็นอะไรครับเนี่ย
กูว่าแล้ว
นู่นนู่นข้างบนข้างบน
เอ้ยเดี๋ยวลองใช้ปืนจาก DLC หน่อยดีกว่า
ตายเหรอ
ตายแล้วลูก
โอ้ยตาผ้าตาผ้ามองไม่เห็น อุ้ยเหี้ยมัน
โอเค
โอ้ตกใจ แม่งเอ้ยถึงจะแพ้แต่ก็มันเนอะเดี๋ยว
โอ้โหเอาปืนกากมาใช้
ตาย ถึงจะแพ้แต่ก็มันนะเว้ย
นั่นเจอแล้ว
อุ้ย โดน sniper ส่องแล้วล่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โห
จนกระทั่ง ลูกกระสุนปักที่กระบาล
นี่ไม่ได้แม่งมีปืนโคตรดีอ่ะ
จนกระทั่งลูกกระสุนปักที่กระบาล
จบชีวิต เฮ้ยปักที่ระบาดนี่มันไม่อ่อนแล้วล่ะมันตายเลยอะ โดนอีกอะไหนวะ
ยูทำไมที่สองอันแรกของเองมันเละอย่างเงี้ย
เละอยู่แล้วล่ะ อ๋อ
เละเละ
ก็กูไม่นั่งส่องๆอยู่แม่งรู้จุดกู ยิงมันเลซี่แม่งวะ
เออ
เดี๋ยวก็จบละเหลือ 30ตัว
แหลกจริงๆอะยู
โอ้ยโอเคพังไปหนึ่งแล้ว แล้วเหรอ เล่นเกมกับฟุกมา เล่นเกมกับฟุก <coughs> ฟุกข้างหน้ามีรถถังอยู่1 2แล้วก็ แสดง
ตัวเฮียกำลังสอย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
กูอยู่
มีทหารอีกจุดหนึ่ง
ตายละ
ฟุกไปด้วยป่ะ
ไม่สปองไม่สปอนแล้ว
จบ
จบจบ
เมื่อกี้มีเสียงไงไม่ยินนะ เลิกถ่ายจบ